นี้วันที่5มิถุนายนพศ2568เป็นวันที่36ของการสวดมนต์ข้าพเจ้านายไพยวันน้อยรักษาขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระปริษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจอด่อในอักขระพันชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทิน หนึ่งบทกาบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธามพระขวันตังพิวาเทมิสวาขาโตอมพระขวตาธโม,มทรม,มังนัมัสามิสุปฏิปันโนพระขวโตวสาวกสังโคสังขังนะมามิสองบทบูชาพระไยรีพินาศอารหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังบริณพุทโต พุเนหิธารมาโนธานิปรรมีหิจาธิสตียาวะชีวังอาหังพุทธังทรม,มังสังคังสารานังขตโตปูเชมิรันตนัตย,ยังทรม,มังจรามิโสธินา 3. บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักวาเรสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชสา,าสนันตุสักโมคทัง สักเคกามีจะรู้ไปเคลิสิการตเตจันตริกิวิมาเนทีเปละเทศจะามีตระลุวนาคาหเนเขาวาทุ่มมีเขตเตผมมาใจยันตุเทวาชลาทาราวิสเมยัขกันทัพนาคาติดท่านตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทวเมสุนันตูรำมัสสวรราคารโอไอยมพัทันตารำมสวรราคารโอไอยมพัทันตารำมสวรราคารโอไอยมพัทันตา สี่บทสวดคูภะภาคานมกะระนโมตัสสะพระคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะห้าบทสวดไตสรณะมณะปาทะพุทธังสรณงคัจฉามีธรรมังสรณงคัจฉามีสังฆังสรณงคัจฉามิ ทุติยามปีพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยามปีธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยามปีสังฆังสารนังคัจฉามิตัดิยามปีพุทธังสารนังคัจฉามิตัดิยามปีธรรมังสารนังคัจฉามิตัดิยามปีสังฆังสารนังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคถานณติเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธา นัถิเมสารนังองินยางธรรมโมเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัชนะโสธิเมโหตุสาพพานักถิเมสารนังองญญยางสังโฆเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัชนะโสธิเมโหตุสาพพาเจ็ดบทสวดติรัตนะปนามะคาถาพุทธานนัเมรัตนะูตัสรีละจิตตัง ธรรมานเมรัตนภูตาวิสุทธิสารังสังฆงนเมรัตนภูตาสุสีลิฏฐิเอตังนุเมติรัตนงตังรัตนตยวะหังสัมมาสมโมสลิตวะวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะสัพพวะตัตตังอัศุม,มิตรยามหิปิตเทวะยถาธิทันเทเอกังวินาจติตะตเลสัมมาสัมภเวนะ โลเกกทาจีจาจิเลนะาจาปาตุภูตังคาพีละยานะวิสายยังอติทุทะสัตถังวินยูหิปันทิตาชเนหิวิชันยรูปังโลกรมหิเกหิจีกาฐานจูปะลพนียงังเกสัญจาสุทุวิธิตังคุณกายตายะนามีิเยวาชนะตายะสุวิตสุตัมปิสัม,มุปัจจตังมณั มะนสสีสุทธะปะสาทฐานาังปุญญัธิกานะมสุตตะปุญญัธิกานะมสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุตจนะมุขะสละนังคตานังปูชาระเหสุปะะมังอภิปูเชเนย,ยัางนิพพานสัจฉิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมามาโสธนะสิทธิยาจะ ชาตุหิอาัาฐกุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรารนังคัมมณียะเมวะตสมาหิตางติลัตะนังสรารนังขาตัมหละลัตตินทิวางคณะเนสุนมสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสัสสนจิตาตาตถานุปาริจริยาจัตตารตาจา ปุญเจนะตัทธะสุก,กเตนาสุขีพเวโมเตเชนตะตัสสะสัทธาปิสุวัติโโตโยเจทธ,ธรรมะวินัยมหิปะสะ <c oughs> ปะมานภูโตโลพุตลาภิสมัยโยนิยโตสุโฉชังตัดโสปนิสยะจะยายะอับยัมปิโโต วัตถุตเตเยปริจิตโตสุปสาทกาโล 8. นมากาลสิทธิคธาถาโยนจากุม,มาโมหมาลาปะกัตโทสะมังวมพุโทโสุขโตว,วิมุตโุมาลาสปาสาวินิโมจย,ยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตานเซลาสะน้มามีโลกัสนาทันจาวินายกันจ,นจาตันเตนชาสะเตชยสิทธิโคตุ สัพพันารายาจวินาสเมนตุธรรมโมทโชโยวิยตตาสสัตโุทัสศสิโลกัสวิสุทธิมักคังนิยานิโกธรรมมาทัสสตารีสัตาวโหสันติกโลุสจินโนธรรมมังวรันตังเซลสาณมามีโมหะปทาลังอุปสันทธาหังตันเตชะซาเตชะยสิทธิโหตุสัพพันารายาจวินาสเมนตุสัทธามเสนาสุขตานุโคโยโลกัสปาโปปเกิเลสเชตา สันโตสายางสั้นตินิโยชโกจาสวาคาตธรรมมาวิธิตังกโลติสังขังวรันตังเซรซาณมามีพุทธานุพุทธังสัมมีซละิดทิงตันเตนชะสเตชยสิทธิโูตูสัพ,พันตรายาจวินาสม,มนตุก้าบทสวดนมโมกาละอัตกาคาถานมโมอรหโตสัมมาสัมพุทธสา,าสัมมฮสิโนนโมอุตตมาธรรมมาาสวาคาตเซวะเตนิธา นโมมหาสังคสปีวิสุทธสลาทิติโนนมโมอมาทตยาลาัสสรัตนาตยาสสะทุก,กังนมโมอมากาติทัสสะทัสสะวัฏฏิยสเปนโมกาลาปภาเวนาวิขัชันตุปัตวานโมกาลานุภาเวนาสุวะทิหตุสัพพทานโมกาลาสตเ,เชนาวิธิมิหุมิเตชวาสิบบทสวดมหาสมัยโสร เยวเมสตังเอกังสมัยย ah ังพระวาสเกสุวิหารตีกาปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิขูสังเคนัสทิงปัญจมเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจารโลกทาตูเิเทวตาเยโพเยนัสันนิปติตาหหติพระวันตาทัศนายาภิขูสังคัญจาอาทาโขจตุนานสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทโหสี อ่ยังโขพระวาสเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนาสัตเทปัญจามัตเตหิพิกุสเตหิสามเพเหวาาอรหันเตหิทัสสะหิจารโอกถาตุเิเทเหวตาเยพุเยนาสันนิปติตาโหนติพระวันตังทัศนายาภิกุสังคันจายันโนนมัยยามปีเยนาพระวาเตนุปัสสังกมิยามาอุปัสสังกมิตตวา พระคาวาโตสันติเกปเจคะคาถาภาเสยามาเตีอาทัโขตาเทวตาเสยยถาปีนามะพระละวาปุริโสสัมวัญชิตังวาภาหังภาษาเรยยะสาษาิตังวาอาหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวโสอันตรหิตาพระคาวาโตโปละโตปาตุระหังสุอาทัโขตาเทวตาตามพระคาวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกัมันตังทิตาโขอเอกาเทวะตามพระควโตสันติเกอิมังคาทางอภาสีมหาสัมโยปาวะนัสมิงเทวะกายาสมาคตาอาคตามหาอิมัธรรมะสมมยยังทักกิตาเยวะอปาราชิตะสังคันติอาทะโขอ,อัปาราเทวะตามพระควโตสันติเกอิมังคาทางอภาสีตัตตะรพิขวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถถิวเนตตาเนคเหตาวาอินทริยานิลคันติปันติตาอติอัทโขอปารานเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคทาทังอาภาสีเฉตวาขีรังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจ,จักุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอปรานเทวตาภะควันภะควะโต,ะตสันติเกอิมังคทาทังอาภาสี เยเกจีพุทธานสระนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายางปริพุเรสันติเตอาถโขพะวาพิขุอามันเตีเยพุเยนะพิขเวทัสสุโรกถาตูสูเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตานทัศนายะพิขูสังคัญจาเยปิเตพิขเวเหสุงอติตะมัทนาอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภคาวันตานางเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตมพิกเวพระวิสันติอนาคตามัทธานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคาวันตานางเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตรหิอาจิกขิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิกิตยิสสามิพิกเวเทวกายานางนามานิ เทศส,สามีภิกเเวเทวกายานังนำมานี้ตังสนาถาะสาธุกังมนาาสิกโลถะภาศสามีตีเอวานพันเตนติโคเตมภิกโขพระกวโตปัจจัดโสสงพรวะวาเอตาทวนจาสีโลกางมนุกสามิยถาภูมิมาตัทธิตาเยเสตาเคลิข้าพรา,างบหิตตาสมาหิตาโอโถสีหาวาสัลีนาลมหังสาพิสัมพุนโน โอทาตามนัสสสุทาวิปสัสสนะมนาวิลาภีโอปัญจสเตยตะวาวเนกาปิลวัฒเวตาตอามันตยิสัทธาสาวะเกศสเสนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกขวเตจ่าอาต,ต,อตปะมะามกะรุงสุตวาวพุทธศาสาสนังเตสัมปาตรหุยานังอมมณสานันทสานังอัปเปเกสธมัทัขุงสหสังอัฏฐสตลิง สาตังเอเกสหัสานางอามนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัตทัขุงที่สาสภาบุตาอาหองุงตันจัสรพางอภินญายะวะวะวะ,วะคิตวานันจจกุม,มา,ตาตาโตอามันตยิสัทธาสาวะเกส,สัสเนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาธทะพิขวโยเยโวหังคิตยิสสามิขิลาหิอนุปุปภโสสัตตาสหัสาสาวะยาขาปุม,มากาปิรวัถวา อิทธิม ah ันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมทัพานาพิกามงพิกขูนางสมิติงว่านางชะสหัสสาเหมมว่าตายะขานานตาวันนโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันลวันโตยสสิโนโมทัพานาพิกามงพิกขูนางสมิติงว่านางสาตาคิดาติสหัสายะขานานตาวันนโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันลวันโตยสสิโน ทมานาพิกามงพิกขุนนางสมิติงวณางอิเจเตโสรสาสหัสายขานานตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยสสินโนมรทมานาพิกามงพิกขุนางสมิติงวณางเวสามิตราปัญจสตายขานานตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยสสินโนมรท่ามานาพิกามงพิกขุนางสมิติงวณาง กุมิพิโรล,ลาชักเฮโกเวพุลสานิเวสนงังพิโยนางสตะสหัสสังยักขานาังปยิรุปาสตีภุมิพิโรล,ลาชักเฮโกโศปาฆาสมิติงว่นานังปุริมันจาทิสังราชาทตารัตโถภาษาสตีทันทพานาอาธิปติมหาราชายส,สัสสิโสปุตาปิตัสาพะหาวนธานามามหาพรา,าอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสินโน โมทัมานาพิกามงพิกขูนางสมิติงวาง่านางทักขีนัญจาทิสังราชาวิลนโหตับภาษาสติกุมพันธานางอาธิปติมหาราชายสัสิโสอุตตาปิตาสาพระหโวินทานามามหาภลายยิทยิมันโตชติมันโตวาันห้าวันโตยสัสิโนโมนทัมานาพิกามงพิกขูนางสมิติงว่านางปัจชิมัญจาทิสังราชาวิลุปกโขภาษาสติ นาคานางอาทิปฏิมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสาระหาโวโญอินทนามามหาภาราอทิทิมันตโตชนิมันตโตวันนาวันตโตยัสสิโนโมทามานาพิกามงพิกุนางสมิติงว่านางกุตารัญจาที่สังราชากูเวโลวตปัสสาสตียักขานางอาทิปฏิมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตตัสสาระหาวโวอินทนามามหาภลา อิติมันโตนชิติมันโตว,วันหนาวัโนโตยะสัตสิโนมรทมานาพิกามงพิขุนางสม,มิติงว่านังปุริมาทิสังทตตรัฐโนทักกีเนนวิลนหกโกปัชิเมนวิโลปโขกูเวโรตรังทิสังจตาโลเตมหาราชาสัมมันตาจตุโลทิสาทัตทันรมานาอัตถังสุว่านเอกาปิรวัตเถเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถา มายากูเตนทเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทะโนโกามาเสรถโถจะกินนุ่มมันทุนิคันทุจะาปานาโทโอปมัญโยจาเทวสุบุโตจามาตริจิตตะเสนโนจักันทพโหนโรราชาชโนสะโพอ,อาคูปัญจาสิขโขเจวะติมพระลูสิยวัชสาเอเตจันเยจ,จราชาโนคันทัพพาสหาราชุพิโมทมานาพิกามงพิกขุนางสมมิติงวะนาง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตจกากัรมพาาสัตราอาคูปายาคาสหายาติพียามุนาทตะรัฐาจาอาคูนาคายัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวะดังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนามัชปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามัง พระยันตาานาคราชานามาสีสุปันนโตเขมามกาศิพุทโธสันหายิวาจาหิปวะหยันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธทงังชิตาวชิระหัตเถนะสมุททางอสุราสิตาพาตาลวาสเวสดพาตาลวาสวัสเต,เตอิทิมนโตยะส,สัิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานาเวคสา เวปจิตติสุจิตติจาปหาราโทนมมจีสหศาสตันจาพรริปุตตานังสาเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพระลิงเสนาลหุพัธมุปาขมงสมโยธานิพัฒนเตมพิกุนังสมิติงวานังอาโปจาเทวาปทวีจาเทโชวายโยทธาขมงวรุนาวรุนาเทวาโสมโมใจยาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสิโน ถ้าเสตทัสธาคายาสเพานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชติมันโตวันนาวันโตยสัสสติโนโมทัามานาพิกามงพิกขูนางสมิติงว่านางเวณทูจะเทวาสห a ริจาอสาสมาจัตทุเวยมาจันทัสโสปนิสาเทวาจันทามาโคปรักขิตาสุริยัูปนิสาเทวาสุริยามาโคปรคักขิตานัคตานิปรักขิตวาอาคุมันทววาระหากา วาสูนังวาสโวเศโถสักโกปาคาปรินท,ทัทโตทาเสเตทัถสถากายาสเพนานัตตะวันนิโนยิทยิมันโตนชุติมันโตนวันนาวันโตนยัสสินโนโมนทมานาพิกามงพิกขูนางสัมมิติงว่านางอาธาโคสาภูเทวาชลามาักีสิกข,ขาริวะอริทกาจโรชาจาอุมมาปุภานิพาสิโนวาลุนาสหาธรรมมาจากุตาจาเนชากา สุริยลุจิราอาคูอาคูวาสะวเนสินโนท่าเสเตทัสทากายาสเพนานาตะวานันิโนอิทิมันโตชดิมันโตว,วันนาวันโตยะสินโนโมอทัพมานาพิกามงพิกขูนางสม,มิติงว่านางสามานามหาสามานามานุสามานุสุตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมนโนปทูสิกาอาถาคูหัลโยเทวาเยาจารโอหิตาวาสินโน ปารัคามหาปารัคาอาคูเทวายัสสิโนทะเสเตทัาสทากายาสเพนานาตะวานันนิโนยิทิมันโตนชิติมันโตนวันนาวันโตนยะสสินโมทธทมานาพิกามงพิกขูนางสัมมิติงวะนางสุกาการุงม,มหาอารุณาอาคูเวคนัสาสหะโอทาตะไครหาปามุขาอาคูเทวาวิจักคนาสาธามัตตาหาลักขชามิสกาจะยัสสิโน ฐาน่านยางอาคาปาชัชนุโนโยทิสาภิวัสติทัศเสเตทัศธากายาสาเพเณนานะตะวันนิโนยุทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสัจสิโนโมทามมานาภิกามงภิกขุนางสมิติงวนางเขมิยาตุสิตายามากักาเจยะสัจสิโนสามพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมาณรติโนอาโคอัถาโคปะริเมิตา ท่าเสเตทัศา,ากายาสาเพนานตตะวน,นิโนอิทธิมันโตชติมันโตวันาวันโตยะสัจสิโนโมทัามานาพิกามงพิกขูนังสมิติงว่านังสัพเถเตเทวาน,นิกายาสาเพนานตตะวน,นิโนนามันว่าเยนะอาคันฉุงเย,ยจันเย,ยสัทิสาสหาปะปะวุฒาชาติมักขีรังโอคตินมามนาสวางังทักเขโมฆาตารงนาคางังจันทังวะสิตาติตัง สุภมมาปรมัตโตจากปุตตาอิทิมโตสห์สันนังกุม,มาโลติดโสจากโสปาคะสมิติงว่านางสหัสสะพมมาโลกานางมหาพมมาพิติตเตอุปาปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสสิโสทะเสรษฐายชลาอาคูจเจกาวัสาวติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาลิตโตปริวาริโตเตนจัพเพพภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเก มาลเสนาอภิกรมิปสัสสกันหัสสะมันทิยังเอถาคันหัถาพันทาถาลาเคนะพันธามาัตุโวสะมันตาปริวาเลถามาวมุลจินทาโคจินังอิตตัธามหาเสนโนกันหาเสนัางอเปสยิปานินานตระมาหันจะาสรังกตาวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธทนายันโตวสวิชโกต่าทาโสปจจุทาวัติสังกุโทอสยังวเส ตันจะสัพพังอภินญ,ญวะวะวักิตาวานะจักรุม,มา,ตาตาโตอามันตยิสัทธาสาวะเกศเสนและแตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาทพิขวเตจากอาตภัมมกาลุงสุตาวาพุทธศาสาสนางวีตาราเคหิป,ปากามุงเนสังโลงมัมปีอินชยงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาตีาายสสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคระสตังอาเซวนาจะพาลานาะงปันธิตานันจะเซวนาภูชาจะภูชนียานางเอตัมมังคารมุตตมังปาติโลประเทศสวะโสจารภูเพจกกตาปุญญาตาอาตาสัมมาบณิทิจาเอตัมมังคารมุตตมังพาหุสัจจันจะสิบป,ปัญจาวิันโย,ยจะสุสิกิโต สุภาสิตาติยาวาจาเอตัมบางคารมุตตมังมาตาปิโตอุปัฏฐานังพุทธะลาชะสร้างโฆอหนาคูลาจะกรรมันตาเอตัมบางคารมุตตมังทานันจะธรรมะจริยาจายาตกานันจะสังโฆอา้นาวัชานิกกรรมนีเอตัมบางคารมุตตมังอารติเวลติปปามัชชาปานจะสญญโมัอปปมาโทจะทำเมโซเอตัมบางคารมุตตมัง คาลวัวจานิวาโตจาสังัตุที่จักตันยุตากาเรณธรรมมสวัณนาเอตัมบังคามุตตมังขันติจะสโซวจัสตาสัมมานานันจพัสนางกาเรณธรรมมาซากัชฉาเอตัมบังคามุตตะังตาโปจักรามจริยัญจาริยสัจจานัตสันนางเนพานาสชิกิริยาจายเอตัมบังคระมุตตังโพธัสาโลกัธรรมเมเฮจิตังยสานกรรมปตี อาสกกังวลิชังเขมังเอตามมงคารมุตตะมังเอตาทิสานิกัตวานาสัพพะถามาปราชิตาสัพพะผาสดึงกนันติตันเตสังมังคารมุตตมันตี